สวัสดีครับทุกๆคนพบกับผมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการนำ Assembly ของเราหรืองานชิ้นส่วนของเรามาทำเป็น ภาพระเบิดหรือภาพ Explode view นะครับ ซึ่งก็จะมีความจำเป็นในบางงานเพื่อให้เกิด ความกระจ่างในการออกแบบแล้วก็การสั่งงานการผลิตนะครับ ก็จะเข้าใจง่าย เวลาที่เราลองไปลงแบบนะครับ เราจะใช้ ชิ้นส่วนนี้เลยนะครับ เป็นตัว ออยปั๊มนะครับ เพื่อจะมาทำเป็นภาพระเบิดกัน เมื่อเรามีชิ้นงานตัวออยปั๊มตัวนี้แล้วนะครับ เราก็จะใช้คำสั่งนะครับ Explode view นะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ นี้เราเปิดขึ้นมาจะอยู่ในส่วนของ Assembly นะครับ เราเปิด Explode view เราคลิกที่ Explode view ก่อน หนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับ ให้นำเมาส์ไปคลิกที่ชิ้นแรกที่จะต้องการ แตกภาพระเบิดมันออกมา ในส่วนนี้ผมจะคลิกที่ตัว snap ring ตัวนี้นะครับ จากนั้นมันก็จะมีหัวลูกศรออกมานะครับ x y z นะครับ ผมต้องการ แยกชิ้นส่วนออกมาตรงนี้มาทางด้านหน้าในแกน z ผมคลิกที่หัวลูกศรตรงแกน Z ไปก่อน เพื่อเป็นการบอกตัวซอฟต์แวร์ว่าต้องการให้มาในแนวแกน Z นะครับ ผมเลื่อนมาทางซ้ายนะครับ ในช่องทางด้านซ้าย ผมใส่ระยะตัวนี้ไป 300 มิลนะครับ กด Apply นะครับ แล้วก็คลิกที่ Apply เราลองซูมฟิตดู นี่นะครับ มันก็จะออกมาตรงนี้ห่างออกมา 300 มิลนะครับ เราสามารถแก้ระยะได้ เมื่อเราได้ระยะแล้วเราก็ต้องกดดันตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ไปคลิกชิ้นส่วนต่อมา ผมเอาเป็นตัวเกียร์นะครับ ผมก็นำเมาส์คลิก จากนั้นก็มาคลิกที่ หัวลูกศรทางแกน Z ผมป้อนตัวนี้ให้ห่างจาก ตัว housing ตัวนี้ผมให้เป็น 270 แล้วกันนะครับ กด apply โอเค จากนั้นผมก็กดดัน นะครับ มันก็จะห่างออกมาอย่างนี้ ส่วนชิ้นส่วนต่อไปผมคลิกที่ตัว cover นะครับ ทำเหมือนเดิม คลิกที่ หัวลูกศรแกน Z ผมป้อนมาสัก 220 ระยะนี้มันสามารถแก้ไขได้นะครับ เราก็ดูความสวยงามแล้วกด apply โอเค พอได้นะครับ แล้วเราก็กดดัน ส่วนต่อมานะครับ ผมก็ เดี๋ยวซูมนิดนึง ผมจะเอาตัว outer นะครับ rotor ออกมาก่อนนะครับ คลิกหัวลูกศร ทางด้านแกน Z เมื่อกี้ ตรงนี้ผมเอาสัก270แล้วกัน ไม่ใช่170นะครับ170กด apply ดู แล้วผมก็ลองซูมเอาดู ว่าระยะมันพอได้ไหม เราอยากจะเพิ่มอีกสัก เป็น180เป็น180แล้วก็พิมพ์เข้าไปในช่องนี้นะครับจากนั้นเรากด apply ดู โอเคระยะพอได้แล้วเราก็ลองกด done ต่อไปก็เป็นเอาตัว inner rotor เข้ามานะครับออกมา กดที่หัวลูกศรแกน Z ตรงนี้180แล้วผมเอาเป็น 120นะครับตรงนี้120ลองดูก่อนระยะมันโอเคไหม เอาขยับมาอีกนิดนึงเป็น130 apply ดูพอได้จากนั้นกด done ต่อไปผมจะซูมนะครับ ผมจะเอาตัว shaft แล้วก็ตัว pin ออกมาพร้อมกันเลยนะครับ ผมก็คลิก ทั้ง3ตัวนะครับ จากนั้นก็เลือกหัวลูกศรมาทางแกน Z นะครับในช่องนี้มันจะมี pin 1 pin 2แล้วก็ตัว shaft ด้วยครับทางด้านซ้ายมือในช่องที่ตัว setting ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็คลิกหัวลูกศรเหมือนเดิมจากนั้นก็ป้อนระยะออกมา เป็น สัก90นะครับ ดูก่อน รู้สึกว่ามันมาชิดทางหน้าเกินไปนะครับผมลดเหลือ60นะครับดู เพิ่มอีกนิดนึง เป็น70นะครับ เนี่ยเราสามารถปรับได้หรือถ้าทำโอเคดันไปแล้วก็สามารถแก้ไขได้ จากนั้นก็กดดันนะครับ คลิกที่พิน2ตัวนี้นะครับ ให้มันเลือกที่พิน2ตัวนี้พิน1พิน2ด้วย ทีนี้ผมจะ แยกชิ้นส่วนออกไปทางแนวแกน Y นะครับก็คลิกที่หัวลูกศรแกน Y ป้อนระยะห่างขึ้นไป50นะครับ แล้วกด apply ดู โอเคแล้วก็กดดัน นี่นะครับกดถูกออกไปให้หมดนะครับ จากนั้นเราก็ซูมฟิต ในนี้นะครับเราสามารถ edit step ได้หมดนะครับถ้าเราต้องการเพิ่มระยะเช่นสมมุติผมต้องการเพิ่มส่วนหน้าของตัว จะมีขั้นตอนอยู่นะครับขั้นตอนแรกที่เรา export ออกมาคือตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัว snap ring ผมก็แค่คลิก ขวานะครับแล้วเลือก edit explode step นะครับ แก้ไข ถ้าเราจะแก้ไขเป็น310นะครับ เพิ่มไป10มิลดิ กด apply กดดันอย่างนี้นะครับนี่ก็เป็นภาพ ระเบิดนะครับแล้วเราก็กด โอเค ทีนี้นะครับ ในตัว Explode view นะครับ พอเรา Explode แล้วเราอยากจะทำการ collapse นะครับ ก็คือให้มันรวมกลับมารวมประกอบเหมือนเดิม เราก็คลิก ขวาที่ตัว Explode view ตรงนี้นะครับ Explode view 1 แล้วเลือก collapse ตรงนี้นะครับ มันก็ทำการ ยุบรวมมาเป็นเหมือนเดิม พอเราจะเปลี่ยนเป็น Explode view แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ Explode ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะทำเป็น ภาพเคลื่อนไหวได้นะครับ เป็น Animation ก็คลิกขวา แล้วให้มัน Animate เป็น Animate Collapse ดูนะครับ มันก็จะเป็น ทำเป็น Animation ขั้นตอนการประกอบของเรา ในส่วนบนนี้นะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเล่นไปทางเดียว นะครับ หรือเล่นแบบวนนะครับ หรือเล่นกลับไปกลับมานะครับ ได้เราลองกดดู อย่างนี้ผมเลือกแบบกลับไปกลับมา แล้วสามารถเซฟได้ด้วยนะครับ เซฟเป็นวิดีโอนะครับ เรากดเซฟไปเหมือนเซฟงานปกติ แล้วเราก็รอมันเซฟแป๊บหนึ่งมันก็จะเป็นวิดีโอออกมาเอาไว้ไป present งานได้ นะครับ ตัวนี้ผมกดปิดไปนะครับ ผมเลือกแบบคลิกขวาแล้วก็ ทำเป็น Explode เหมือนเดิม ทีนี้ผมจะมาทำ Explode Line Sketch กันนะครับ ก็คือมันจะเป็นเส้น บอกแนวศูนย์การประกอบนะครับของชิ้นงาน เราก็มาคลิกที่ ตัวนี้นะครับที่อยู่ใกล้กันก็คือ Explode Line Sketch ตรงนี้ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ซ้าย จากนั้นผมซูมนะครับ ซูม ผมจะเอาเมาส์ไปคลิกในช่องของรูไอตัว housing ตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง จากนั้นเราหมุนนะครับ หัวลูกศรมันไปอีกทางหนึ่งใช่ไหมครับ เราเอานำเมาส์ไปคลิกหรือกด reverse ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ reverse ตรงนี้ง่ายดี แต่ถ้าไม่กดตรงนี้เราสามารถคลิกเมาส์ที่ปลายของลูกศรนะครับ มันก็จะกลับมา reverse กลับมา จากนั้นซูมฟิตออกนะครับ ผมซูมมาที่ตัว snap ring นะครับ จากนั้นนะครับ ผมนำเมาส์มาคลิกในช่อง ขอบของตัววงกลมด้านใน กดซูมฟิตออกไปนะครับ กดโอเค นี่ครับ มันก็จะมีเส้น ศูนย์กลางการประกอบตัวงานนะครับ เวลาเราเอาไปลงใน drawing นะครับ ก็จะรู้ว่าตัวนี้มันร่วมศูนย์กันอยู่นะครับ ต่อมานะครับ ซูมเพิ่ม ยังเหลือตัวพินนะครับ ก็คลิกที่ผิวของพิน แล้วก็คลิกในรูนะครับ กดโอเคหนึ่งครั้ง ทำทีละครั้งนะครับ กดให้มันย้อนกลับมา ถ้ามันหัวลูกศรมันขึ้นไปด้านบน ก็กดให้มัน reverse ตรงนี้กลับมานะครับ แล้วก็มาคลิกในรู พอได้แล้วก็เราก็กด เรากด Zoom Fit ออกไปนะครับ กดตัว F หรือว่ากดตัวนี้ก็ได้ อย่าลืมนะครับ กด Save ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นภาพ Exploded view นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในตัว Drawing กันนะครับ สมมติว่าตอนนี้ผมทำการ collapse ไว้ก่อนนะครับ อย่างนี้ เราก็เปิด เราจะลองเอาไปทำลงใน Drawing นะครับ ไฟล์ New เลยนะครับ New เป็นส่วนของ Drawing จากนั้นก็คลิกโอเค ภาพระเบิดมันเหมาะกับการที่เวลาเราไปใส่ใน Drawing นะครับ ในที่นี้ผมจะ เบาไปเลือกเป็นแบบ A4 แบบ กระดาษ A4 Landscape ธรรมดานะครับ ตัวนี้นะครับ A4 Landscape และ Open ในที่นี้นะครับผม จะมาสอน Drawing กันทีหลัง แต่ผมจะสอนการนำภาพ Assembly แล้วก็มาโชว์ภาพ Exploded view นะครับ เราพอเรามาแล้วนะครับ ถ้าเราเปิดตัว Assembly ไว้อยู่แล้วมันจะอยู่ในช่องนี้ แต่ถ้าเราไม่มีเราก็ไปเบ้ามานะครับ แล้วก็คลิกตัวนี้นะครับ next เรากดวางนะครับ ตอนนี้มันจะเป็นภาพมุมนี้ใช่ไหมครับ เราก็ไม่เป็นไรเรากดโอเคไป นะครับ เราคลิกเรากดโอเคเอาไว้แล้วใช่ไหมครับ ออกจากตรงนี้ไปแล้ว แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นแบบ มุมมองแบบ isometric ตรงนี้นะครับ เราคลิก ให้มันมีกรอบเส้นปะรอบตัว แบบของเราก่อน จากนั้นเราก็มาเลือกแบบ isometric ตรงนี้ ก็เป็นภาพ iso นะครับ จากนั้นนะครับ ในช่องนี้นะครับ มันจะมีช่อง show in expose นะครับของโมเดลของเรานะครับ แล้วเราก็ติ๊กเลยนะครับ เห็นไหมครับ ภาพ expose ของเรามันก็จะมาแล้ว เห็นไหมครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้เราสามารถ เดี๋ยวผมจะมาสอนที่หลังวิธีการลง drawing นะ ตรงนี้มันก็จะมีบอกอัตราส่วนเป็น1:2นะครับ เราสามารถเพิ่มอัตราส่วนลดได้ แต่ถ้ากระดาษประมาณนี้ผมก็จะเลือกไซส์ เท่านี้นะครับ1:2จากนั้นผมกดโอเค จากนั้นผมจะนำภาพอีกภาพหนึ่งมาเข้ามา เอาเป็นตัวที่มันประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับเราก็เลือก View Layout ตรงนี้ จากนั้นเราก็เลือก Model View ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เพื่อจะเอา วิวใหม่เข้ามา ผมก็ next เหมือนเดิม เลือกส่วนของผมคลิกตรงนี้ไปก่อนเลยนะ isometric แล้วก็มาเลือกวาง ตรงนี้ อันนี้เป็นภาพระเบิด อันนี้คือประกอบแล้วนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนมุมมองตัวนี้นะครับ ให้เป็นแบบเฉดก็ได้นะครับ ก็คลิก ให้มันมีกรอบเส้นปะล้อมรอบอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็มาเลือกแบบเฉดให้มัน เฉดเป็นรูปหรือเป็นภาพที่มันมีสีนะครับ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เราสามารถดึงวางได้ ส่วนของกระดาษเดี๋ยวมาสอนกันทีหลังนะครับ การแก้ไขการวาดยังไง นะครับ อันนี้ผมจะสอนวิธีการนำภาพ Exploded view มาวางใน Drawing ก่อน เป็นอย่างนี้ นะครับ การ Explode มันก็จะ ต่อไปนะครับ สิ่งที่มันจะเกี่ยวการ นำภาพ Exploded view มาวางนะครับ ก็อย่าลืมเซฟด้วยนะครับ เดี๋ยวเซฟก่อนก็ได้ กดเซฟนะครับ เราก็เลือกสถานที่ที่เซฟแล้วก็ตั้งชื่อให้เรียบร้อย เราจะทำการใส่ เขาเรียกว่าบอลลูนก็คือชี้นะครับว่าชิ้นที่ 1 2 3 4เนี่ย เราจะเอาชิ้นไหนนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราก็จะมาเลือกในส่วนของ ตัวนี้นะครับ annotation ในส่วนแรกเนี่ย view layout ใช่ไหมครับ เราก็มาเอาเป็น annotation บอลลูนเนี่ย มันมีทั้ง บอลลูนธรรมดา แล้วก็ auto balloon บอลลูนธรรมดาก็คือเราคลิกนะครับ คลิกบอลลูนแล้วเราก็มาเลือก มันจะมีตัวกลมๆติดมาใช่ไหมแล้วก็มาเมาส์มาวางใกล้ๆนะครับ มันก็จะมีของลูกศรชี้ แล้วก็คลิกวาง สมมุติเราจะเอาชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ 1 แล้วก็1ไว้ละ มันก็จะให้อันนี้ชิ้นที่ 2 อย่างนี้นะครับ เนี่ย เราก็คลิกเอา อันนี้คือแบบ manual ไล่คลิกเอาไปเรื่อยๆ จะเอาชิ้นไหนชิ้น 2 ชิ้น 3 ชิ้น 4 นะครับ โอเค สมมุติว่าอันนี้เป็นแบบ manual เราสามารถเปลี่ยนได้ใน double click เปลี่ยนตัวเลขข้างในได้หมดนะครับ ว่าจะเอาชิ้นไหนเป็นชิ้นที่ 1 2 3 4 แล้วแต่เรา ทีนี้ว่าผมจะมาดู auto balloon ครับ มันก็จะง่าย ถ้าเกิดชิ้นงานมันไม่เยอะมันก็ง่ายนะครับ เราก็มาคลิก auto balloon โปรแกรมมันจะคำนวณให้เลยนะครับ ว่า เราเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีชิ้นที่ 1 2 3 ขึ้นมาให้เรา จากนั้นเราก็มาเลือก รูปแบบนะครับ เช่น เอาไว้ทางด้านบนหมดเลย หรือว่าทางด้านล่าง หรือว่าซ้าย ขวาอย่างนี้นะครับ ไอตัวชี้บอก หมายเลขนะครับ part ในที่นี้ผมก็จะเอาแบบที่มันแบบกระจายกระจายนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็เลือก ให้มัน ดึงเข้ามาใกล้ๆหน่อยนะครับ พอเราดึงกันมาใกล้ๆแล้วนะครับ ในพวกนี้มันสามารถเลือกขนาดของอันนี้ได้ด้วยนะครับ ว่าจะเอาเป็นวงกลมหรือเป็นแบบนี้เป็นสามเหลี่ยม นะครับ มีหลายแบบครับ เป็นแบบ หกเหลี่ยมก็มีนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ แบบวงกลมนะครับ แล้วก็ในส่วนของ character เนี่ยก็จะเป็นขนาดนะครับ ขนาดของตัวขนาดวงกลมเห็นไหมอันนี้จะเป็นแบบ1 2 3ก็คือวงกลมที่มันรอบตัวเลขนะครับ มันก็จะใหญ่ต่างๆกันขึ้นไปนะครับ ในส่วนนี้ก็เลือกแบบ2จากนั้นดึงมาใกล้ๆ ดึงให้มันมาใกล้ๆตัว อย่างนี้ จากนั้นผมก็กดโอเคเอาไว้ตรงนี้นะครับ เป็น auto balloon จากนั้นเราก็มาดึงปรับนะครับให้มันสวย ก็ดึงทีละอันนะครับ ดึงปรับให้มันสวย เราสามารถที่เอาเมาส์ไปดึงที่ปลายหัวลูกศรแล้วก็มาชี้ในตำแหน่งที่เราต้องการชี้ นะครับ มันก็จะเป็นการบอกว่าชิ้นที่ 1 2 3 4 5 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มาดึงปรับเอา ตาม ที่เราต้องการได้เลยนะครับ นี่ เราต้องการย้ายตำแหน่งเราก็ดึงตรงกรอบที่มันมีเส้นปะนะครับเนี่ย ย้ายได้วางได้นะครับ อันนี้คือ auto balloon นะครับ ก็จะสะดวกสบาย จากนั้นผมจะลอง ใช้คำสั่ง table นะครับ ตัวนี้ เราคลิกที่ table เลือกแบบ Bill of Material ตรงนี้นะครับ ตรงตัวที่ 3 ถ้าเป็น general คือเราก็มาทำเป็นช่องตารางเหมือนเราทำใน Word ธรรมดานะครับ แต่อันนี้คือถ้า Bill นี่คือมันลิงก์กับชื่อของตัว part เลยนะครับ ผมกดเลย จากนั้นนะครับ ผมก็กดโอเคเลย นะครับ มันจะมีตารางติดมาด้วย ผมก็คลิกวางหนึ่งครั้ง ย่อขนาดด้วยตรงนี้นะครับ ตรงหัวทางด้านซ้ายมือเนี่ยที่มันจะมี ตัวสี่เหลี่ยมกากบาทแล้วก็ย่อขยายได้ ปรับขนาดได้ของตารางช่องนะครับ อันนี้คือเวลาเราเคลื่อนนะครับ แต่เวลาปรับเราก็ ยุบลงมาหน่อย ดึงเฉียงๆลงมา เพื่อจะ ปรับขนาด มันก็จะบอกเราอัตโนมัติเลยเห็นไหมครับ ถ้าเป็นใน Solidwork อันนี้ผมขอเคลื่อนขึ้นไปข้างบนหน่อยนะครับ มันก็จะมีแบบ part หนึ่งชื่ออะไรมีจำนวนกี่ชิ้น นะครับ2ชื่ออะไรมีจำนวนกี่ชิ้น pin มี2ชิ้นเนี่ยตามแบบเลย นี่ก็จะสะดวกสบาย ในส่วนของ การนำภาพ Exploded view มาแสดงในDrawing เพื่อบอก จำนวนชิ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพประกอบรวม โอเค สะดวกสบายนะครับ เดี๋ยวผมจะแถมให้อีกหนึ่งอย่างนะครับ อันนี้กด save ไว้ก่อนนะครับ ถ้าเราจะตัดภาพบางส่วนมาโชว์นะครับคล้ายๆว่าภาพตัดบางส่วนนะครับ เอามาลงใน Drawing ด้วยจะทำยังไงนะครับเราก็ไปที่ ตัว Windows ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปเปิด Assembly ของเรา เปิดขึ้นมานะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราต้อง มันจะมีตอนนี้เราอยู่ใน Configuration นะครับ Manager เราก็มาเลือกในส่วนของ ตัว Feature นะครับ ตัวนี้ Feature Manager Configuration Manager ตอนนี้เราอยู่ใน Config Default นะครับ Config Default ให้คุณทำตามผมนะครับ ก็เราจะเพิ่ม Config นะครับ เราจะเพิ่ม Config เราคลิกขวาที่ตรง Assembly ที่ 1 Configuration นะครับ แล้วเราก็เลือก Add Configuration จากนั้นผมก็ให้ตั้งชื่อมันไปนะครับผมตั้งชื่อเป็น 1 แล้วกัน ตอนนี้ มันจะมี default กับตัว config ที่ 1 นะครับ ผมจะมาทำใน config ที่ 1 แต่ใน default เนี่ย ผมจะไม่ทำนะครับ ผมจะปล่อยให้มันเป็นตัว ปกติเริ่มต้น จากนั้นผมก็พอผมเลือก config ที่ 1 แล้วนะครับ ผมก็มาเลือกในส่วนของ feature manager ตรงนี้ ผมจะสเก็ตงานนะครับ จะสเก็ตในผิวของตัว เกียร์ตัวนี้ ไปนำเครื่องมือ feature ออกมาก่อนนะครับ ถ้าใครไม่มี feature ตรงนี้ ก็ไปที่ Option ตรงนี้นะครับ Customize นะครับ ติ๊กหัวลูกศรนะครับ ในส่วนของ feature ออกมา ตรงนี้นะครับ ถ้ายังไม่ติ๊กออกมาตอนแรกมันจะไม่มีนะครับ ถ้าอยู่ในเราติ๊กออกมาก่อน กดโอเคออกไป ผมจะสเก็ตบนเฟืองตรงนี้นะครับ เกียร์ตรงนี้ผมก็คลิก ซ้ายแล้วใส่สเก็ตเลย ผมวาดโดยใช้คำสั่ง corner rectangle นะครับ ผมวาดจากจุด origin เลยนะตรงกลางนะครับ แล้วดึงออกมา จากนั้นกดโอเคนะครับ ดึงให้มันเลยๆออกไปนะครับ ให้มันเลยชิ้นงานเลยนะครับ ให้มันเลยชิ้นงาน ทั้งด้านบนด้านล่างด้วยนะครับ ทีนี้ผมก็จะตัด นะครับ จะตัด ผมคลิกตัดตัวนี้นะครับ คลิก Extrude Cut จากนั้นผมเลือกแบบ through all ทั้งหมดตัดทะลุผ่านเลยนะครับ ทะลุผ่านเลย กดโอเค เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้เราก็จะมีการตัดโชว์ชิ้นส่วนภายใน แต่ผมไม่ตัดหมดนะครับ ทีนี้เนี่ย เราไม่ตัดหมดเราจะทำไง เราก็เข้าไปแก้ไข นะครับ คลิกขวาแล้วก็ผมสอนวิธีการแก้ไขไว้ในตัวเลยนะครับ Edit feature นะครับ ไอตอนนี้คือมันตัดทุกชิ้นที่ผ่าน ผมจะเลือกตัดเป็นบางชิ้นนะครับ ไอชิ้นไหนนี่มันจะมีช่องล่าง พอเรา edit กลับมาแล้วเลื่อนสไลด์ลงมานะครับ เราจะมาเลือกชิ้นส่วนที่ไม่ต้องการตัดลบออกไปนะครับ ทีนี้ผมไม่เอา pin ผมก็กดแล้วก็ delete ออกไป ไม่เอา pin ตัด pin ไม่โดนตัด ตัด housing ไม่ตัด shaft แล้วก็ไม่ตัดเกียร์ แล้วก็ไม่ตัด snap ring ผมจะตัดแค่นี้นะครับ ชิ้นส่วนชื่อชิ้นส่วนที่อยู่ในนี้ จากนั้นผมก็กดโอเคออกไปนะครับ เราจะไปดูผลลัพธ์กัน เห็นไหมครับ มันจะตัดแค่บางชิ้น มันจะไม่ตัดเกียร์ เราเคยเห็นที่เขาไปโชว์ในตามรูปภาพที่ทั่วไปไหมครับ ที่จะตัดให้เห็นข้างในแล้วก็โชว์อย่างเงี้ยครับ เนี่ยวิธีการก็จะเป็นอย่างนี้นี่เอง จากนั้นเราก็จะลืมเซฟนะครับ เราจะลองเอาภาพนี้ไปลองใส่ในตัว drawing เมื่อกี้ดูนะครับ อันนี้นะครับมันอยู่ใน config ที่ 1 เห็นไหมครับ ถ้าผมมากดในส่วนของ configuration ตรงนี้ แล้วผมมาเลือกส่วน default default จะไม่มีการตัดเห็นไหมครับเหตุผลว่าทำไมผมต้องทำ config ขึ้นมา เพราะว่าผมต้องการให้ตัว default เนี่ยมันเป็นเหมือนเดิมนะครับ เป็นเหมือนที่ไม่มีการตัด แต่ตัว config เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เราต้องการเพิ่มเข้ามา จากนั้นผมก็ไปตรง Windows ไปเปิดตัว Drawing Sheet ของเรานะครับ ผมจะนำ view เข้ามานะครับนำ Model View เข้ามา ก็คลิกที่ Model View นะครับ Next ระหว่าง เห็นไหมครับ เราก็สามารถนำมาโชว์ใน Drawing ตัวนี้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวนี้เป็นแบบเฉดนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถนำมาไว้ใน Drawing ได้ และเลือกแบบตัดบางส่วนได้ แล้วชี้ชิ้นงานได้เหมือนกันนะครับแต่ผมเลือกแบบบอลลูนธรรมดา ผมก็คลิก แล้วผมก็ชี้ว่าอันเนี้ยชิ้นที่ 4 นะครับ อันนี้ชิ้นที่ 1 อย่างนี้นะครับ บอกได้เหมือนกันนะครับ เพื่อความชัดเจนในการออกแบบ กดโอเคไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมเซฟ โอเค เดี๋ยวผมพาลองไปดูตัวอย่างงานของผมนะครับ ที่ว่าทำภาพระเบิดไว้ ครับเนี่ยอย่างตัวอย่างนี้นะครับ เป็นตัว assembly เป็นงาน ผมก็จะมีการบอกว่าเป็น sub assembly นะครับ เพราะผมจากนั้นผมก็จะมาทำเป็น outside มันก่อน ภาพต่อมา outside กว้างยาวสูงของเครื่องของเรามันเป็นยังไง sub ที่ 1 เห็นไหมครับ ผมก็จะมีการระเบิดชิ้นงานไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นประกอบ ตรงนี้ก็ระเบิดออกมาครับ ว่าอันนี้กล่องสวิตช์ประกอบกันกี่ชิ้นชิ้นยังไงประกอบลงมาตามเส้นของมันนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็น sub ที่ 2 ก็มีการระเบิดให้ดู sub ที่ 3 อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราให้ drawing เก่งๆครับรายละเอียดมันก็จะเยอะเห็นไหมครับชี้ทุกชิ้นเลยนะครับชื่ออะไรรหัสอะไรมีบอกหมด นะครับ มีกี่ชิ้น number part ไหนนะครับเพื่อเวลาการประกอบเราก็จะประกอบงานได้ อย่างสะดวกมากขึ้นนะครับ พอเป็นชิ้นแล้วผมก็จะทำพวก นะครับมันก็จะมีบอกหมดเลยว่าประกอบกันกี่ชิ้น นี่คืออะไรนะครับ ก็จะมีการระเบิดชิ้นงานเป็นบางตัวเพื่อให้เห็น แล้วแยกเป็นชิ้นๆเดี๋ยวต่อไปนะครับก็จะมีการทำสอน drawing นะครับ การให้ขนาด drawing ต่างๆรายละเอียดการให้ขนาด drawing เป็นไงคือ drawing เอาไว้ไปสั่ง การผลิตเช่นไปสั่งโรงกลึงเขาจะผลิตยังไงขนาดยังไงอะไรเงี้ยคือการให้ ขนาด drawing นั่นเอง ทีนี้นะครับผมก็จะกลับไปส่วนของ default นะครับ และส่วนของ expose นะครับ โอเค ขอบคุณนะครับที่รับชมกันมาจนสิ้นสุดวิดีโอนะครับพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ